วันนี้ผมอยู่ที่โซลครับ แต่เป็นโซลที่ออกมานอกเมืองหน่อย ผมจะพาไปดูวัดที่เกาหลีครับ ว่ามันจะหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกัน วัดแห่งนี้เนี่ยชื่อว่าจินกวนซานะครับ ก็หรือจะเรียกว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมก็ได้นะครับ และอีกเช่นเคยนะครับ ผมก็จะเดินตามตูดสีชมพูนี้ไปอีก ผมก็จะเดินตามแฟนของผมไปนะฮะ ให้เขานำไปนะครับ
후리
오, 리,
우리 เป็ด
우,
โอ
네.
รี
어, 갔어.
ก็ไม่แปลกนะฮะที่จะเจออาจุงมาอาป้าอาม่ามาวัดนะครับ ส่วนเราเนี่ยก็อยากจะเห็นวัดที่เกาหลีนะว่ามันสวยแค่ไหน เราก็เลยอยากจะมาเป็นอาจุงมาอาป้าอาม่าบ้างนะครับ มันจะต้องเดินขึ้นเนินไปหน่อยนะฮะเพราะวัดแห่งนี้เนี่ยอยู่ที่เนินเขา พอเดินขึ้นมาถึงเนี่ยเราก็จะเห็นการต้อนรับด้วยโคมหลากสีสวยเลยนะครับ เดินเข้ามาในวัดอีกหน่อย ก็จะเจอเช่นกันนะฮะ แม่ต้องบอกเลยว่ามันเป็นศิลปะที่สวยงามตามาก แถมยังเป็นร่มเงาจากแดดให้ด้วยนะครับ พอเดินเข้ามาถึงตัววัดเลยจริงๆเนี่ยก็จะเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะเธอกำลังนั่งสมาธิอยู่นะครับ ผมเลยต้องเดินเบาๆนะฮะไม่อยากจะรบกวนแกนะ จากนั้นเนี่ยพอถ่ายอะไรเสร็จสรรพแล้วก็เดินออกไปอย่างเงียบๆนะฮะ พอเสร็จจากวัดเราก็เดินลงมาที่คาเฟ่แห่งนี้นะฮะ คาเฟ่แห่งนี้เนี่ยรูปร่างหน้าตาเนี่ยก็จะออกไปในสไตล์บ้านเกาหลีเก่าๆนะฮะ คาเฟ่แห่งนี้ชื่อว่ามุลดาอึมมุลเนี่ยแปลว่าน้ำนะฮะ มันก็เลยมีความหมายว่า Cafe of Water นั่นเองนะครับ หรือจะเรียกว่าคาเฟ่แห่งน้ำนั่นเองนะฮะ
아이스 아메리카노?
ข้อดีของเราสองคนนะครับ ทุกครั้งที่ไปคาเฟ่เนี่ยเราก็จะสั่งอยู่อย่างเดียวนะครับ ก็คือไอซ์อเมริกาโน่นั่นเองนะครับ ส่วนขนมได้หมด Wow. Always Americano?
อืม
Wow, I think.
ไอติมค่ะ
จากนั้นเราก็สวาปาม หมดเกลี้ยงเช่นเคยครับ ถัดไปใกล้ๆจากคาเฟ่แห่งนี้นะครับ ถ้าผมเอาโดรนบินขึ้นไปจืบแล้วหันโดรนไปทางขวา คุณก็จะเห็นหมู่บ้านโบราณเกาหลี Eunpyeong Hanok Village หมู่บ้านสไตล์เกาหลีแบบดั้งเดิมเลยนะครับ ซึ่งเหมือนกับว่าถ้าคุณจะมาสร้างบ้านแถวนี้เนี่ยเขาจะไม่อนุญาตให้คุณเนี่ยสร้างสไตล์อื่นเลยนะครับ คุณจะต้องสร้างสไตล์นี้เท่านั้นนะฮะภูเขาที่คุณเห็นอยู่นี้เนี่ยมันมีชื่อว่ายอดเขาบุกคันซัน และที่บริเวณตีนเขาลูกนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ตั้งของหมู่บ้าน Eunpyeong Hanok Village การก่อตั้งหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหนึ่งใน 6 โครงการใหม่โดยองค์กรบริหารธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ให้เป็นเขตประสบการณ์พิเศษด้านวัฒนธรรมเกาหลีนะครับ ภายในหมู่บ้านเนี่ยนอกจากจะมีที่พักอาศัยที่ถูกสร้างแบบเกาหลีดั้งเดิมแล้วเนี่ยก็ยังมีการสร้างพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์เพื่อถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับฮันกวิลเลจตั้งแต่เดิมและความรู้เกี่ยวกับเขตอึนพยองอีกด้วยนะครับหมู่บ้านนี้ค่อนข้างใหม่มากนะฮะสร้างเสร็จและเปิดให้เข้าเมื่อปี 2018 ที่ผ่านมานี่เอง คนจึงยังไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่นะครับทำให้ถ่ายรูปสวยๆได้อย่างจุใจ นอกจากบ้านแล้วร้านชาร้านกาแฟตลอดจนร้านสะดวกซื้อก็ยังถูกสร้างในสไตล์ฮันกอีกด้วยนะครับ ไม่ว่ามุมไหนก็ให้บรรยากาศสวยๆแบบโบราณคลาสสิกไปซะหมดเลยทีเดียวนะครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไป ก็อย่าลืมกดไลค์กด Follow กันไว้ด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้ะ